นี่วันนี้ก็มีกล้วยนะครับ กล้วยหอมสองหวีนะครับ ดำเลยครับ แช่ตู้เย็นไว้นานแล้ว จะทิ้งก็เสียดายครับ เดี๋ยวเราจะมาแปรรูปกันนะครับ ดูครับว่าจะทำอะไร งั้นเดี๋ยวเราปอกก่อนนะครับ ปอกแล้วกันเดี๋ยวเรา นะครับ พอนะครับ เดี๋ยวเราจะเพิ่มเกลือน้ำว้าไปอีกหวีนึง แบบตามสูตร ตอนนี้เราก็ปอกใส่ชามกระมังนี่เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ทำเสร็จเสร็จแล้วเราก็จะใช้ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ในห้องครัวแล้วนะครับ อันนี้เป็นกล้วยที่บดแล้วนะครับ ที่บดไปแล้ว ของที่เราเตรียมก็มีแป้งสาลีนะครับ เป็นจริงๆแล้วต้องใช้แป้งเค้กนะครับ แต่นี้เรามีแป้งสาลีอยู่ ก็เลยใช้แป้งสาลี น้ำตาลทรายครับ ไข่สามฟองครับ แล้วก็จะมีนมวานิลานะครับ แล้วก็มีผงฟูด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เตรียมแล้วก็ชั่งไว้แล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับแล้วเราใส่น้ำมันไปนะครับ น้ำมันจริงๆก็เป็นน้ำมันรำข้าวนะครับ แต่ว่าน้ำมันรำข้าวเราไม่มีนะครับ แล้วเราก็ใส่ ใส่วานิลาลงไปนะครับ นะครับ อ่ะเอากล้วยที่กล้วยที่เราบดนะครับ ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย เป็นกระชอนเล็กนะครับ เราจะใส่ร่อนไป ทีละนิด นี่ครับ ใส่ ใส่แป้งไปแล้วนะครับ เราก็จะใส่ผงฟู นี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้ เนื้อเค้กแล้วนะครับ เราจะใส่ เราจะใส่นม ไปสัก สองช้อนโต๊ะนะครับ จริงๆก็ มันยังก็คนได้นะครับ แต่ว่าเราก็จะ นะครับ เดี๋ยวเรารอมันเดือดนะครับ เดี๋ยวเราก็ปิดฝาไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็จะรอมันเดือด ระหว่างนี้เราก็จะมาเตรียมของใช้พิมพ์แบบนี้ครับ แล้วก็ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ไม่แน่ใจว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรา เปิดแล้วก็เราก็ ค่อยๆหยอดไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆหยอดไป เราเราก็จะมาใช้พิมพ์แบบนี้แทนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ใส่ ใส่ ใส่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆใส่ไปนะครับ ชิ้นใหญ่ ไปหน่อย อ่านี่ครับ เค้กกล้วยหอมของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเกดข้างบนนะลูกเกดมันก็จะ อันใหญ่ไปหน่อยนึงนะครับซื้อมาแบบอันใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดนะครับรอน้ำเดือด พอน้ำต้องเขาบอกต้องให้น้ำเดือดจัดเลยนะครับ น้ำเดือดจัดแล้วเราก็ ค่อยเอาวางนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอบไปสิบห้านาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกัน ครับว่าเป็นยังไงนะครับนี่ครับ โอ้นี่ครับ โอ้นี่ นี่ เค้กกล้วยหอมครับนี่เห็นไหม อืม เราลองดูกันนะครับว่า ถูกเปล่าเราต้องไปใช้ช้อนส้อมจิ้มมาดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะลองใช้ช้อนส้อมจิ้มดูนะครับ นี่ครับสุกแล้วนะครับ ครับ นี่ครับ ดูครับ